ทำความสะอาดขนนะคะ เดี๋ยวจะมีคน เดินมานะคะ แอบเดินมาสองสาม มีคนแอบเดินมาสองสามคนนะ นี่มาใกล้นะคะ นี่ เห็นไหมเรียงแถวกันเลย สามตัวนะคะ แล้วก็มีไก่ด้วยสองตัว กินใบไม้กันนะคะ กินใบหญ้า ตัวข้างบนในหมีพูนะคะ ตัวข้างล่างนี่โจแอล โจแอลจะใหญ่กว่าหมีพูหน่อย